ถัดไปได้แล้ว โคตรดี
เออพี่
เกมโคตรดี อุ้ย หากดปั่นเลยผีตู้เหรอ
ใช่ อ่ะเบียร์ลืมเข้าดิสปะ
อยู่เบียร์เข้าอยู่แต่เบียร์ไม่ได้พูดไม่เห็นเขียน
อ้าวเห็นกูเฉยเลย เฮ้ยใครอยู่ตรงนี้วะ
ไม่ใช่ผมเพื่อนเลย
ฮัลโหล
อ๋อไอที่พลอยวิ่งมาวิ่งได้เพื่อนผมเพิ่งเริ่มปั่น ผมเพิ่งเริ่มปั่น
ไปเราเกิดตรงนี้ก็หมดเลยเหรอวะ ไม่มีโก้กูพับเลย
เปลี่ยนอีโก้เลยเหรอ บอสอ่ะเอ้ยมอนอีโก้ไปแล้ว
บอสโก้
บอสอะไรวะ
ลุงสู้บอสเหรอ
งง กูลากใส่เพื่อนเฉย พลอยกูยังหิว
เราเกิดด้วยกันหมดเลยมันถ้าพลอยเดินไปบ้านใหญ่ก็มีคนปั่นอยู่ข้างบนอีกคนหนึ่งคือเบียร์
เบียร์ไง
ใช่คุณพลอยไปทางไหนไม่ได้เหมือนกันตรงนั้นอะ
ผมมีคำถามอย่างหนึ่ง แล้วเกิดผมล็อกตู้พลอยกูหิวตู้ไงวะ
ใช่ล็อกก็ฮิวไม่ได้เราก็ต้องไปหาตู้ที่มันปลดล็อกแล้ว
เอออ๋อเดี๋ยวผีมันก็พังให้ เออผมสงสัยอย่างหนึ่งว่ะ
สงสัยอะไรอีกอะ
ทำไมผีตู้ตัวนี้มันเดินช้ากว่าตัวที่เราเจอเมื่อคืนวะ คือตัวเมื่อคืนนี่คือรอบวนสั้นๆแบบที่พลอยโดนเมื่อกี้คือแตกหมดแล้วนะ
แป๊บนึงเนี่ย
เฮ้ยเพื่อนมันคมอ๋อไม่ใช่หรอกพี่ผีมันเดินช้า
อืม ทุกคน
ผีตรงนี้มันเดินช้า
เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเบียร์
ปั๊บใช้ใส่ add-on warp ตู้แล้วตู้เปิด
ไอ้สัตว์ กูแบบลุกเลยกูคิดจะแพ้แทนอยู่แล้ว
อ๋อวาร์ปกระแทกตู้ใช่ไหม
ไอ้เชี่ย
เออผม ก็ชอบเหมือนกัน สนุกดี แต่ถ้า Nightfall แล้วมันเดินเร็วอะตัวเนี้ย
ก็เป็นท่าอันตีของมันอะเนอะก็ต้องเข้าใจมัน
เออ เดินเร็วขึ้นนิดนึงขึ้นอีก2%มั้งไม่มีสัญลักษณ์เดินเร็วนะแต่ตัวมันเดินเร็วจริงอันนี้ลองมาแล้วกับตัวก็เลยรู้
ปัญหาไม่ให้อยู่ที่เดินเร็วเลยครับปัญหาคือเรามองไม่เห็น
เออจริงแล้วกูวิ่ง
ปัญหาคือเซอร์มันจะวิ่งชนมองไม่เห็น killer มันเลยล่าได้ อะไรลูกค้าถามมาว่ามีผู้หญิงให้เลือกไหม เราไม่ได้ขายผู้หญิงนะ
ฮะ เดี๋ยวพลอยร้านพลอยขายกันแน่เนี่ย
เออทำไมเขาลูกค้าถามพลอยอย่างเงี้ย
ชิบหายแล้วพลอยเพื่อน
มีผู้หญิงให้เลือกไหม
เราจูห้าเครื่องแล้ว
เบียร์มีผู้หญิงให้เขาเลือกไหม
ก็มีนะแต่ว่าไม่ให้แกรู้อ่ะ
ฮะ เพื่อนเราจูห้าเครื่องแล้ว
เบียร์มีเครื่องไหมในนั้นอะ
มี ห้องวีบ้านใหญ่
ล็อกให้หมด ล็อกให้หมด ชิบหายแล้ว ในฟลอร์แล้ว อ้าวผีไม่เห็นกูได้ไง
อ่ะมันต้องเห็นตัวสีสีเนี่ย
เออไม่มันเดินผ่านผมอ๋อสงสัยเล็งเพื่อนอยู่มั้งเพราะผมยังไม่เจ็บไง อยากได้เพื่อนมากเลยเนี่ย อ้าวพลอยกับเบียร์ปั่นจะเสร็จแล้วนี่หว่า
บ้านเล็ก
ผียังไล่เพื่อนอยู่เลยเนี่ย
ลุงรอประตู
หาประตูอยู่มืดขนาดนี้มองไม่เห็น โอ้ที่เขาเอาไนท์ฟอร์นานไปด้วยรู้ป่าวเนี่ยหลอดรถชาร์จเนี่ย พอเห็นประตูแล้วอ้าวประตูอยู่ตรง อยู่ฝั่งนู้นเลยแต่เลยแล้วกูวิ่งมาซะไกลเลย ไม่มีโนวันด้วยโอเค
มันแขวนเพื่อนหน้าประตูอ่ะ
งั้นเราเปิดอีกประตูก่อน อ้าวพลอยไปหาเพื่อนแล้วเหรอ
killer ไล่พลอย
อ้าว อ้าวของไปแคมป์เหรอ
เนี่ยไล่อยู่เนี่ย
What เบียร์เปิดอยู่ป่ะประตู
ตามไปช่วยเพื่อน
อ้าวผมถึงแล้ว
ออกไม้
งั้นเบียร์เปิดประตูเบียร์เปิดประตู
สวยเลย สวยเลยที่ไม่แคมป์
งง
ได้เปิดประตูงานได้แล้วก็ช่วยเพื่อนได้
ช่วยแล้วช่วยแล้วฮิวอยู่ ฮิวเสร็จแล้วด้วย โอเคประตูอยู่นี่ ทำไมเหมือนเสียงผีมัน
เห็นสองคนแล้วที่วิ่งมา
เห็นกูแล้วอ้าวไล่เพื่อนเฉย
ไม่ไม่เพื่อน แบบนี้ไม่เอา
เดี๋ยวเพื่อน
ไอ้สัตว์เอ้ย
คอยวิ่งมาเลยคอยวิ่งมาเร็ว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  อ้า
แทงไม่ได้มันเดินเร็วพลอย
ว ไม่ใช่ไม่ใช่
ไปแทงเพื่อนทีไปแทงเพื่อนทีไปแทงเพื่อนไปแทงเพื่อนพลอยรอ
กำลังไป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 
ลงไปทางเพื่อนละ
เบียร์ประกบลุงเลยเพราะว่าน่าจะต้องใช้สองคน
ไปเลยเพื่อนไปเลย เอาเพื่อนมันไม่ยอมมากูสาคว้าไม้บังผีไว้ห่า
ถ้าเบียร์ไม่ยังไม่จำเป็นต้องแทงก็ยังไม่ต้องแทงนะจะได้ไม่ต้องหิว แล้วเดี๋ยวรอช่วยเพื่อน
ไหนก็ยังไม่รู้เลยอะหาไม่เจอสักคน
อ้าว งั้นมากับหนูก็ได้ แล้วลุงอยู่นี่อะไรเพื่อนอ่ะ
ก็มันไม่ยอมวิ่งมาผมก็งงเหมือนกัน เมื่อกี้ผมแทงหน้าต่างกันมันทีเนื้อแล้วคว้างไม้บังทีไปด้วย
เอาไปแล้ว
อ้าวมาแล้วโอเคสวยเลย
กวนตีนเขาอีก
ไม่ได้กวนตีน
ไม่ไอเมื่อกี้เพื่อนอะไปโบกมือใส่เขา
อ๋อกูก็ว่าอยู่ทำไมมันถึงไม่ยอมมา
กดตีนก่อน
ทำไมมันกวน
แคมป์ก็ดีแล้ว
แล้วกูไปลอกกูไม่จะไม่มาแม่งมาจริง
อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อปอยผมรู้ว่าทำไมมันกวนตีนมันมีโฮป มันมั่นใจว่ามัน
อยากจุก
อยากดู
ปกติมันก็จุกนานอยู่แล้ว
เออ
โอ้โหพี่แล้วเพื่อนแล้ว killer จะล่ายังไงอะ
โอ้ killer เขามีเสร็จเครื่องเสร็จแล้วง้างไวด้วยเลยนะแต่ว่าที่มันโดนแขวนไอ้นั้นคือโดนง้างไวตบแน่เลยไอ้ง้างไก่อ่ะ
โดนไนฟอร์
ฮะ
มันโดนตอนไนฟอร์
อ๋อเออ มองไม่เห็นนะวิ่งติดลมตาย
ง้างไว